ว่าถ้าบอยศิริชัยบ่
โอ้ยคันบ่หักข่อยสิมาอยู่ปันนี่เดี๋ยวข่อยเฒ่าแล้วข่อยเมื่อยแล้วสังขารข่อยก็บ่แห้งแล้วคันบ่หักลูกข่อยสิมาอยู่นำลูกปันนี่สิ
อ่า อ่า อ่าฮะ บัดนี้เหิงบ่บัดนี้เหิงเหิงลูกใช่แอนอรดีบ่
บ่ข่อยอยากได้หลาน
ว่า บ่อยากได้หลานอยากอุ้มหลานแล้ว
ว่าออกจากใจข่อยอยากได้หลาน
อ่าอยากอุ้มแล้ว
อยากอุ้มอยากเลี้ยงหลาน
เจ้าก็ต้องบอกตัว
อ่ะ
เจ้าก็บอกเล่าตัวเนาะ
บอกแค่เรื่องแรกแต่ว่าบ่กล้าบอกแค่สองดอกอย่าไปบังคับ
ว่า อ่า
พี่ยิ่งกินอีกยิ่งง่วงเร็ว
เรียกที่รักสิคะบอส
อะไร
สีเสื้อเหมือนกันโดยบังเอิญจริง
ที่รักเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะครับ
ๆอะไรนะคะสีเสื้อเหมือนกันโดยบังเอิญจริง
ที่รักเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะครับ
ๆอะไรนะคะ
น้ำหอมอย่าหอม
อะไรนะ
น้ำหอมตัวเองอยู่นี่ที่รักพี่ไปทำงานก่อนครับที่รักพี่ไปทำงานก่อนครับที่รักพี่ไปทำงานก่อนครับ
โอ้ย
อาร์ตเอาน้ำหอมไปนะครับอาร์ตเอาน้ำหอมไปด้วยนะอ่ะเราไปเลยก็ได้
ฝากไว้หน่อย โอ้ยเห็นเสื้อเปื้อนหมดเลย
ล้างหน้า
เขาก็เป็นคนที่ไม่ระวังอะไรอยู่แล้วค่ะ เวลาที่เขาจะเอ่อ
เออ
ทำอะไรเขาก็จะแบบว่าเลอะเทอะ
อาร์ต อาร์ตเอากางเกง
อยู่ในกระเป๋า
ไหน
กินข้าวก็เลอะค่ะ
พี่ไปซื้อกางเกงมา มันลดราคา พี่ไปซื้อกางเกงมา มันลดราคาลดเยอะ
ไหน
เหลือตัวละสามร้อย
ของอะไรอ่ะ
เพราะว่าถ้าเกินเกินสามร้อยพี่จะไม่ซื้อ
ของอะไรอ่ะ
ของเอียงบุของฮาอุนเอมอ่ะ ของฮาอุนเอม
อะไรนะ
โอ้ยอย่าเฝ้าผีของฮาอุนเอมไปครับ
H&M ฮาอุนเอ็มคืออะไรวะ H&M อะไร
เออโอ้ยเฮด
โอ้ย
เออ ของเฮดแอนเอ็มพี่ลืม
เอาเจ้าสิมาใส่สอนนี่คนเมืองบ่ไหนเด้พี่จะมาใส่กางเกงแบบนี้ไม่ได้
ของเฮดแอนเอ็ม อ้าวมันสวมเข้าไปแล้ว อะไรนะ
แค่ได้ยินคำ
นี่ไง
เอเอ็มพ่อ
ว่าที่รักออกจากปาก
โอ้ยโอป้ามาก
บอสนะคะ ก็ทำให้เรามีความสุขมาก
ตลาดกี่บาท
ๆ แล้วค่ะ
เออ
โอป้ามากกะโลมาก
ขอบคุณสำหรับการมอบความสุขให้กับ FC แฟนคลับ.